ดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาเจลนะครับ ตัวนี้เป็นปากกา Parker Jotter รุ่น Standard สแตนเลสนะครับ สีดำนะครับ วิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับ ก็คือหมุนตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาอ่ะนี่คือไส้หมึกเจลนะครับ จะเป็นลักษณะเจลจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะนี่คือหมึกเจล ส่วนแบบนี้ก็คือหมึก ballpen ธรรมดาคือ บี พี ขนาด M นะครับ เป็น Made in France ทั้งคู่นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็เสียบหัวใส่เข้าไปอ่ะสองอันนี้ไส้ขนาดเท่ากันนะ ผมลืมบอกไปว่าเปลี่ยนกันแทนแทนแทนกันได้นะครับ แล้วแต่บางคนชอบเจลบางคนชอบ บี พี นะครับ ballpen นี่วิธีการเปลี่ยนก็หมุนหัวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จพิธีครับ กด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 ใช้งานได้ วิธีทดสอบนะครับ ก็นี่หมุนเขียนแบบนี้ครับ เขียนเป็นตัวแบบนี้อ่ะแบบนี้คือสามารถใช้งานได้เรียบร้อยครับ แบบนี้คือหมึกมีเต็มนะครับ ถ้าเวลาหมึกไม่มีเวลามันจะเส้นมันจะขาดนะครับ หัวมันจะขาด หัวเสียเหียใส่แบบนี้จะชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันหมุนเป็นเลขแปดนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยเรื่องปากกงปากกาอะไรก็ตอบโพสต์มาถามกันได้ใต้กระทู้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดติดกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ